สวัสดีค่ะ ตอนนี้คุณอยู่ในช่องติดดาวบันเทิง
<laughs> ทุกคนวันนี้ อีกแล้วครับ อุ้ยไม่ ก็ จริงๆได้ของเล่นใหม่มาเดี๋ยวจะมารีวิวให้ทุกคนดูนะ ก็ในช่วงที่ art toy ฮิตอะหลุยส์วิตตองเขาทำ art toy ของตัวเองมา แล้วก็กล่องเนี้ยเรารอมา หก เดือนหลังจากสั่งนะ จริงๆครับ ซึ่งได้มาเมื่อวานนี้เลย เดี๋ยวจะเอามารีวิวให้ทุกคนดูว่ามันคืออะไรนะ ทุกคนอาจจะเคยเห็นมันแบบในอินเทอร์เน็ตอะไรเงี้ย มันอุ๊ยมันเป็น art toy ของหลุยส์วิตตองครับ เดี๋ยวเอาออกมาก่อน คือมันมาเป็นถุงอย่างนี้ แล้วมันก็มีพวกใบเบยอะไรของมันมาด้วยนะครับ เอ้ยลองมาทั้งกัน โอเค ในกล่องอ่ะ เขาบอกว่า มันช้าเพราะว่ามันต้องทำหีบมันมา อันนี้เป็นหีบมันข้างหน้ามันมีตาอย่างนี้นะครับ เห็นไหมก็คือมันเป็นหีบมาอย่างนี้ ทีเนี้ย มันเป็นพวงกุญแจที่เขาทำมาตอนที่ art toy ฮิตๆอ่ะ มันเป็นอย่างนี้ครับ <laughs> มันมีไอ้ไอ้เจ้าตัวน้องดอกไม้อ่ะในคอลเลกชันที่ทำเหมือนแบบพวงกุญแจห้อยกระเป๋าอ่ะแปดตัวตามคอลเลกชันมาแล้วเขาบอกว่าทุกตัวมีจำนวนจำกัด แต่ว่ามันช้าเพราะว่ามันต้องซื้อกล่องด้วยคือไอ้ตัวตุ๊กตาก็ต้องซื้อไอ้กล่องอ่ะก็ไม่ได้แถมก็ต้องซื้ออีก ซึ่งกล่องเนี่ยแหละ เป็นตัวที่ทำช้ามากเดี๋ยวเอาให้ดูทีละตัวนะ ก็ น้องจริงๆอ่ะน้องจะมีทั้งหมดแปดแบบครับ แปดแบบเลยนะ เดี๋ยวเอาให้ดูใกล้ๆแป๊บนึงนะครับ ก็ อันนี้คือแต่ละตัว detail จะไม่เหมือนกันเหมือนตัวแรกอ่ะเป็นดอกไม้สีชมพูนะครับแล้วก็อย่างที่เห็นเลยมันมีทั้งหมดแปดสีใช่ไหมไอตัวดอกไม้สีชมพู detail ก็จะมีสร้อยอะไรเงี้ยแล้วก็ตัวที่ไม่มีสร้อยก็จะมีกระเป๋า นี่ตัวสีเหลืองถือกระเป๋าเหมือนกันครับใส่แว่น ตัวนี้ตัวสีชมพู ถือกระเป๋า อันนี้ตัวที่ให้น้องบุ๋มไปเนาะตัวที่เป็นยีนอันนี้ได้มาสองชิ้น แต่ว่ากล่องมันมีที่ห้อยมาแบบนี้เลยนะครับ ก็คงเอาไว้เอาไว้โชว์แหละ อันนี้ก็คือ เป็นตัวที่ใส่กระโปรงครับ แต่ว่ามันเป็นเหมือนขน อะไรไม่รู้นิ่มๆอ่ะ อันนี้มีผ้าพันคอครับ แล้วก็ อันนี้เป็นตัวสีดำ ซึ่งอย่างที่บอกว่าทุกตัวมัน run number มา <laughs> มันก็เลยได้มาหน้าตาแบบนี้ เป็นโอเคก็ เป็นคอลเลกชันพวงกุญแจพวงจุ่มของหลุยส์วิตตองนะเพิ่งได้มาครับ ก็เอาจริงนะ ตอนเห็นในรูปมันน่ารักมากเลยนะ แต่ว่าตัวจริงๆของมันมาเป็น ตัวแบบ แบนๆอ่ะ มันไม่ มันไม่เป็นตุ๊กตาแบบกลมๆอะครับ แต่ว่าก็ได้มาแล้ว ก็ถือว่าน่ารักดีครับ <laughs>